สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคน มื้อนี้ก็ได้มาพบพ้อกับสายจ๊วดฟิ๊ซซิ่งครับมื้อนี้ก็ย่ามเที่ยงครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปตกปลา มาเบิ่งกันครับว่ามื้อนี้สิหมานบ่สิได้โตได้แต้มบ่เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม ครับเดี๋ยวไปกันเลยครับครับพี่น้องตอนนี้ก็ฮอดไม้แล้วครับ เดี๋ยวมาไปลุ้นกันครับเวลาหน่อยครับ นี่ครับฮอดไม้แล้ว ทีมงานเฮากับมาผู้หนึงนะครับ นี่ว่าจะมาสามแต่ว่าไปธุระหนึ่ง สภาพไม้โอ้น้ำลง พี่น้องเอ้ย สิได้ตัวบ่มื้อนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ สิมานบ่ ไปถามมึงทีมงานกัน กัดบ่ นี่ครับทีมงานเฮา ไม้น้ำไหล เดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน ว่าจะได้แต้มบ่เนาะมื้อนี้เนาะ ต้องปลาเล่นน้ำ เนี่ย ปลาเล่นน้ำ พูดน่ะ พวกนั้นบ่อนนะ
ตาย ก็จับ
นั่นน่ะน้องน้อย เดี๋ยวมาลุ้นกันครับพี่น้อง ช่วงเที่ยงนี่จะได้มีแต้มบ่ <laughs>
เราถึงน้ำย่างเวลา
ปกติเวลานี่หน่อยนี่ก็มันแน่นะ ปลาไหลอยู่ครับ แต่ไม่รู้ว่าสิกัดเบ็ดบ่ <laughs> นะ ปลาไหนมั้งเนาะ
ปอบขึ้นน้ำคน
กินปอดน้ำตุ่ม ได้รุ่นมาเนาะมื้อนี้เนาะ
ก็ดี แรกคือก่อน
บ้านนี่ตีไปไว้นี่แหละ ตีไว้นี่ เลยไปปลดตันเบ็ดบุกกี้บ้านนี่ จังได๋ ลากเมียเรียนมาพี่ ปลาซิวเริ่มขึ้นแล้วเนาะ ซิวหน่อย แล่นตามน้ำ อากาศร้อนจังซี่ ปลาซิวน้อยเล่นน้ำดี โอ้ เห็นเท่าตัววะ
เออ
ปลาไหน
เออ
คุยเลย แบบนี้ต้องเจอก่อนนรกเนาะ
แล้วมันเลิก
<laughs>
ที่เสียไป
ปลาก็ถือว่าเรียนอยู่ครับ ปลา ปลาน้อยก็หลาย ปกติปลาเขียวอะ ที่หากินปลาน้อยครับ ปลาเขียวหรือว่าปลาแบด กัดแล้วครับกัดแล้วครับพี่น้องกัดแล้ว กัดแล้วครับ กัดแล้วครับกัดแล้วบ่แห้วครับมื้อนี้บ่แห้ว อยู่บ่ อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ เอ้ยโอ้ โอ้ เอ้ย ใกล้ใกล้ใกล้ มาแล้วครับมาแล้วพี่น้อง ได้รุ่นอีกแล้วครับมาแล้ว ใส่สวยครับ เอ้ย พี่น้อง เบิ่ง เต็มเต็มคำครับ เต็มปากเต็มคำเลย บ่แห้วครับมื้อนี้ ใส่ก็ถือว่าปานกลางครับ บ่ตัวใหญ่ปานใด เขาเต็มเต็มครับ เพราะว่าเราต้องส่งสายนะครับ ส่งสายเพื่อว่า หนอน เหยื่อมันตัวใหญ่ครับหนอนน้ำเนี่ยมันตัวใหญ่ แล้วก็ล่อมัน ขยำขยำเข้าไป กลืนจนมิดนะครับแล้วจะค่อยวัด ใส่สวยครับ โอเควันนี้ไม่แห้วครับไม่แห้ว โอเคครับผม เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ ว่าจะได้อีกจักแต้มบ่ อืม เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ ลืมปิดเบรกความนะเมื่อกี้นี่ <laughs> เพราะว่าเพราะว่าเนียนสายมันฟู สายเบ็ดฟูก็เลย ปล่อยเบรกไว้ ลืมปิดเบรก เกือบวัดบ่อยู่ กัดอยู่บ่ไกลครับกัดอยู่ใกล้ๆ ว่าถ้าเราตีไปไกลแล้วเราลาก ค่อยๆลากมามันก็ ปลาเห็นอยู่แต่ว่าปลาอาจจะนำนำเหยื่อมาเรื่อยๆช่วงเวลาเขาจะยกเหยื่อขึ้นนะครับมันจะกัดช่วงนั้นครับ ก็ถือว่าบ่เหี่ยวครับมื้อนี้ หนึ่งแต้มแล้ว กัดแล้วครับพี่น้องกัดแล้วตัวที่สองครับแต้มสองแต้มสอง กัดแล้วครับ อยู่ อยู่ครับอยู่ ไอ้ อยู่ ใส่ไงครับ ใส่ไงครับ เวลาหน่อยๆก็มันครับ ไงก็เต็มเมื่อกี้ครับ นะครับเต็มปากเต็มคำเลย สุดยอดครับมัน มันอีกแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับผม จังใดก็ สิไปเฮ็ดงานต่อแล้วบัดนี้ จังใดก็ฝากคลิปนี้นะครับเด้อ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆสวัสดีครับ